กราบนมัสการพ่อปู่สามแปด และก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านครับผมขอฝากกดติดตาม subscribe ทางช่องวันนี้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ และจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ คลิปงามๆตัวเลขสวยๆครับผม หลังจากนี้วริยันเชิญทุกท่านติดตามชมไปพร้อมๆกันครับท่านเนาะตอง
ส่วนหก
ตองงวดพอดีครับผม อัน งวดที่ผ่านมาปูเขียนให้สองแถวเนาะครับผม
นี่ผู้จับใส่ นี่มาไม่เลยตัวไม่เลย
ครับอ๋อครับผมเมื่อเขียนให้สองแถวอันนี้แถวที่สามนี่คือมาใหม่เนาะ
อ่านี่ หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองห้า
นี่ นี่แหละจับ
ครับ
รุ่นมาสามตัวเด็ก
ครับ
เจ็ดตัวมาสามตัวใช่เอา
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
นี่เลยเก้า ศูนย์เก้าห้า
ครับผม
<laughs> ปูเจ้า
ครับผมครับ บาน
ปู
อันอันนี้คือ
นี่เรียกแล้ว
อันนี้คืองวดปัจจุบันนี้เนาะค่าอยู่นี่เนาะ
เออนี่แล้ว
เออเดือนเดือนงวดจะมานี่แหละนี่
ครับผมสิบสิบสิบหกมีนา
นี่ส่วนมีหาปูได้จับมาใส่นั่น
เออ
ครับผม
หานไม่อยู่แล้วอยู่ไทยนะ
ครับผม
ปูเลยจับ ศูนย์เก้าห้า <laughs> มันเนี่ยไปไปศูนย์เจ็ด โอ้ศูนย์ห้าพี่
ครับ
<laughs> ตัวกัน
ครับ
เอาศูนย์ห้ามันออกเก้าศูนย์
นี่แหละงวดนี่ ปูจับเอาหกเด่นนี่ละ
ครับ
นี่หกกับหนึ่ง หกกับหนึ่ง เอา เอาสอง เอาสองมาใส่ดิสองหกหนึ่ง
หกสองสองหกบอก
สองหกหนึ่ง
หกหนึ่งนำ
เลขล่างหนึ่ง
งวด สิบหกมีหน้านี่มีหกมีเจ็ด
เออนี่อยู่นี่
มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีห้า
ไอ้บ่มีอยู่นี่มันก็บ่ถืออีกเลยปูกันเห็นบ่หันก็เจ้าซื้อแปดหกหกแปดเบื้องฟ้ารวดสันแบบมันบ่มีใน หกตัวนี่เจือตัวนี่
ครับผม ครับ
มันชนหก
เอาเอามาใส่
นี่มาเข้าหกตัวนี่ก็หันก็มีหาด้วยนี่ปูจับมาใส่นี่เห็นหา อันนี้ก็แต่ปีกายนี่เข้าอยู่นี่ปูมาตั้งไม่ได้
ครับ
ตลอดคือกันนี่สูตรนี่ นี่งวดนี่มีหกนี่
อย่างล่ะสามหกอะไร
เห็นหก
มีสามหกห้ากับหกเจ็ดหนึ่ง
เนี่ย สามหกห้า หกเจ็ดหนึ่งสามหก
เออนี่แหละ
ครับ
ใส่นี่ปูมาจับใส่นี่
สามห้าหกเจ็ดหนึ่ง
ต่องวด ครับผมต่องวดให้ เอฟ ซี แล้วก็สายบุญสาย
นี่ล่างนี่ล่างปูได้หนึ่งหนึ่งเจ็ดเด้อ
ชานของพ่อปู
นี่ล่างมา
สามแปด ครับผม
นี่ล่างอ่ะ
นี่ ไอ้สิบหกมีหน้านี่คือ หก
ผู้สามแปดดังฮอด
เจ็ด เก้า
สวยงาม
ศูนย์หนึ่งสองห้าเด้อพี่น้องเด้อพ่อปูตอ
เนี่ย
ล่างล่าง
งวดให้
สูตรนี่ก็ถือขึ้นนี่นี่
ล่างล่างบ่เนี่ยใส่ละ
ครับผม
สูตร หลายสูตรนี่มีสูตรถือเลยลูก
ครับผม
ใส่ละล่าง
นี่ปู
ครับ
เอาหนึ่งยังล่ะ ไหนล่าง
ล่างกันนี่มีศูนย์เจ็ดมันก็เข้าขึ้นกันเลย
เอาล่างตัวมันแน่นอน
นี่สองตัวมาตัว นี่ปูจับหนึ่งได้บัตรนี่
ครับ
ศูนย์กับหนึ่งปูเอาหนึ่ง นี่เดี๋ยวหันได้เนี่ยปูจับเอา
ครับ
ปูจับเอาหกไปใส่หกสามเจ็ดเลยว่า ปูจับก็ถือว่าหันนี่
ครับ ครับ
สองตัวมาตัวนี่
ครับ
นี่มาหนึ่ง
โทษเด้อพ่อปูเอ้ย
บัน
ล่าง
ปูจับเอาหนึ่งเนี่ยหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดอยู่นี่มาตัวหนึ่งศูนย์กับหนึ่ง นี่ ศูนย์กับหนึ่งปูเอาหนึ่ง
ครับ
ไปใส่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
ครับ
ล่างนะ
ครับล่างครับ
<laughs> ปูจับเอาหนึ่งอยู่นี่หนึ่งห้าเนี่ยหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เนี่ยมิใช่นี่แหละบ่ไปตัวอื่นอีกหรอก
ครับ
มีเท่านั้นปูเฮ็ดเบิ่งหรอก
มมไปตัวอื่นครับผม
บ่มีเท่านั้น มีเท่านี้ หลายสูตรเลยมีแต่สูตรถึกๆเลย
ครับ <laughs> มีแต่สูตรแม่นๆเนาะปูเนาะ
ผู้เหี้ยผู้เดียวปูมาตั้งไม้เบิดดินหัวหัวเก่านี่
ครับ
อยู่นี่เอเร่เบิดเลย
ครับ
พูดเบิดบางเขียนนี่พูดแม่นมัน พูดแม่นเบิดเลยปูมาตั้งให้เมื่อกี้นี่
โอ้ ย
ครับเดี๋ยวเปิดเปิดให้ผมเมืองอีกแน่ปูบอท่านคักเลย
โอ้ยเขาเหมือนเลยติปูนั่นที่ว่องๆนั่น
ครับเอาเอาเอาคักๆนะ
แม่น
ครับ
อืม
ลงไทายลงไทาย
ครับเขาวัด
พุดปัด
โอ้สุดยอดเลยนะปูเนาะ
ครับผม
นี่ นี่ปูต้องหาไปกวนเห็นบ้าน
ครับ
หาไทยบน นี่นี่ปูก็เอาจับเอานี่มัน
จ้ะ
นี่หัวกำลัง
ครับ
ลงถ่ายตัวใดก็กลับกันได้สองตัวนี่
ครับ
ปูเน้นหกมันมาเข้าตัวปูเพียให้เบิ้งอะไรนี่นี่หก
ครับ
ห้าตัวนี้ปูว่าลง
ครับห้าเก้าศูนย์ห้า ครับผม
<laughs> ลงถ่าย ถ่ายตลอดเลย เนี่ย แต่ปีกายมากมึงยัง
เอาเอา เอาเอาเอา
สุดปัด
ครับผม เข้ามาตลอดเนาะปูเนาะ
ตลอดลงเลขไทยเลย ปูจะไปนี่นี่
ครับเอาเอางวดนี่ปูแถวสุดท้ายนี่เนาะงวดนี่
นั่นแหละแถวสุดท้ายลงไทย
แถวแถวสุดท้ายนี่ครับผม
ไทยบนอย่างเดียวเนี่ย
งวดสิบหกมีนาคม
นี่ปูว่าหาลงไทยว่าปูเลยจับศูนย์เก้าห้ามันใจ
มีสองมีหกมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง
มันไปศูนย์หาเลย เออนี่แหละ
ครับผม
ลงท้ายบน
ครับ
ตลอด เนี่ย <laughs> ปูจับเอาหา ใส่เก้าหาเนี่ยนี่
อืม
นี่เมียง
ครับสถิตินี่สุดยอดเนาะปูเนาะ
นั่นเลย
ครับ
สุดปัดเนี่ย
สถิติเยี่ยมมากเลยครับปู
พิษที่เดียวเด้อ
สาธุครับ
จะปีกายมาพิษบ้าง ที่เดียว นี่เลยปูเฮ็ดไปพิษที่เดียว
ครับเอาปิดผิดทีเดียว
จะปีกายมา
ครับแต่ปีกายผิดทีเดียวครับ
อยู่นี่มาจุลงอยู่เนี่ย
ครับ
ปูเน้นให้หกด้วยนี่ มันบอกน้ำกันก็ออกด้วยบอกน้ำกันไหลหมดไม่ได้นี่ หกหนึ่งนี่คือกัน <laughs> โอ้มันใจหกหนึ่งเลยกัน
ครับมันใจหกหนึ่ง
เออหกหนึ่ง
แต่ว่าถ้าเลขบ่มีในหกตัวนี่บ่แม่นเนาะปู
บ่ถือด้วยบ่ถือด้วยบ่ถือบอกเลย
มีสองมีหกมีแปด
นี่นะออกน้ำกันหลายเชียดินี่
มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง
นี่เลย
ครับ คันคันคันบ่มีเลขอยู่ในหกตัวนี่บ่ถึก
มันแปดสมมติโต
โอ้สาธุครับ
มันก็มีใส่หยัง
เนาะพี่น้องมักนำบ่ครับต่องวด
มันหกตัวเนาะ
อ้าวจัดการ
ปูสามแปดครับผม
ออกน้ำกันนั่นน่ะเลขกัน
งวดวันที่สิบหกมีนา มีสองมีหกมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง
สองหก แปดเก้า ศูนย์มีหนึ่งนะเดี๋ยวสองหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ด
ครับผม
สองหกแปด เก้าศูนย์หนึ่ง
นี่นี่นี่
มันเป็นบนบ่
สองตัว
บนที่ต้น
บนนี่สองตัว
สามหกห้าอันนี้อันนี้หกเจ็ดหนึ่ง
นี่นี่เดี๋ยวบ้างหันนี่นี่นี่
ห้าห้าแปดเจ็ด
ห้า เนี่ยตัวนี้ก็คือกันนี่สูตรสูตรสองนี่
ศูนย์ ศูนย์เจ็ด
นั่นมันมีอยู่แล้วอยู่คู่งวด
ห้า
ศูนย์กับห้า
ครับ
ตัวนี้ก็หาเนี่ยว่ามันหาโอ้ยมาหาแล้วเรียกไปมาจับใส่
อันอันอันนี้เลยคือสนใจแต่อันสามตัวนี่สามงวดงวดนี้เนาะสามเก้า
โอ้ย
ล่างมันเป็นล่าง
สามหกห้า
เออมามันเข่าหกเข่า
ล่าง มันเป็น
ครับ
ส้นหก
ล่าง
ครับสามหกห้าแล้วก็หกเจ็ดหนึ่งเนาะปูเนาะหกครับผม
เป็นบนเรียกบน
หก
เลขเด่นหกครับ
นี่เลยว่าหัน ห้า แปดเจ็ดมาหาตัวนี้ก็ศูนย์หนึ่งห้า มาศูนย์กับห้า เป็นก็ห้า
โอ้ยอย่าวดหนี
ครับ
หนีเข้าไปนอน
นี่มีส่วนนี่มีส่วน
อ่า
มีส่วนนี่นี่
ครับผม
มันส้นหก
ครับปูมักหกครับผมงวดนี้หก
มักหกเด้อมักหกกูมักหกเด้อ
คันซ้ายวิ่งเดี๋ยวปูมักตัวใดวิ่ง
วิ่งวิ่งหกเนี่ยเรียกบนจะว่าวิ่งหนึ่งเด้อเรียกล่างวิ่งหนึ่ง
ครับ เลขล่างวิ่งหนึ่งเลขบนวิ่งหก
วิ่งหนึ่ง เออ
ครับปูมักสายวิ่งเนาะครับ
มักสายวิ่งเด้อ
สองหกหนึ่ง
ครับ
ล่างมาหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า
หนึ่งห้า หนึ่ง
เด้อ
หนึ่งแปดป่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดไม่ใช่เลยผู้จับใส่อยู่นี่
มันมีแปดอยู่นี่เอาแต่ใส่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหกนั่นหนึ่งห้าก็ได้
เออนี่ มันเป็นบนเป็นล่างอยู่แต่ว่า มันจะออกเป็นล่างกับมี หลายเทียอยู่อันนี้ก็ได้
ครับ
ผู้มันใจหกหกกับหนึ่งนี่
หก สากสายวิ่งนี่บนนี่หก
คันติดคันติดเจ็ดนี่ก็
ล่างหนึ่ง
ชื่อสิบเจ็ดเรียกล่างมาติดหนึ่ง
ครับ
มันออกล่างกันนี่
โอ้เนาะ
นี่ไม่ใช่นะ โอ้ยหลายสูตรก็อย่างนี้เรียกสูตร
ครับผมครับ
สูตร
แต่ว่าเขาสู้สูตรเนาะปูเนาะ
สูตร คู่สูตรคู่สูตรมันเข้ากันไม่วันเด่น
ครับผม ครับ
มึงยังผลมันสิหน่อย สูตรปัดมาตั้งไม่เบิดนี่จนเบิดเอเลียดที่ผมคลิปก็สูตรคน
ครับผม ครับ
คนแมนเบิดเลย ตั้งไม่ปีนี้ตั้งปีนี้
ครับ
นี่แหละอันสูตรมันอัน ปูเฮ็ดให้เบิ่งมาหันละ
ครับผมครับ
มันมาถึงดีกว่าโม
สาธุ ครับ
เท่าอยู่นี่
ครับถูกบ่จุดบ่ยอนครับผม
นี่นี่นี่เท่าอยู่นี่เลย แต่ว่ามีอยู่นี่ก็บ่ถึกเลยนี่ตลอด
ครับสาธุ
นี่นี่อยู่นี่
สามหกห้า
ครับผม ครับ
นี่มันส้นหก
เจ็ดหนึ่ง
คือบนมีหก สองตัวล่างกับมีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผมในวันที่สิบหกมีนาคมนี้ ปูสามแปด ครับเด่นให้แล้ว
ดังแต่แค่นั้นปูสามแปดแล้ว
ครับผม ปูสามแปดครับผม
บอกแล้วเด้นั่นเลยไปยอดสะดุ้งสุดนั่นสุดออกสามแปดโอ้ยไปยอดสะดุ้งสวยออกมาออกสามแปดเอ้า
ออกอีหลีตัวนี้ตี
ออกอีหลีตัวเหนียวไว้เลยดังนอดปูสามแปด
เศร้าตึกสะดุ้งไปหาซื้อเลขกันน่าตี
บ่ไปซื้อบ่ไปซื้ออะไรซื้อห้าแปดกับสามแปด
อืม
ไปออกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดโอ้ยเลขมันหลักศูนย์ มันมันมีอยู่ในหันอยู่ มันมีอยู่ในเพิ่นเขียนให้อยู่มันสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าศูนย์สาม
นี่นี่นี่
มันออกอยู่ในหันนะ
นี่อันสูตรสามตัวปู่บอก นี่นี่เด้อ
ครับสูตรสามตัวมีสามหกห้าแล้วก็หกเจ็ดหนึ่งครับผมสูตรสามตัวครับ
นี่
พอปู
นี่ปู่มาตั้งไหม
เอาเอาเป็นไทยดีคันจะไทยนั่นเนี่ย
ตั้งมัน
ครับผม
นะ
ครับ
นี่บอก
เออแบ่งกันแบ่งเครื่องกัน กูเลยมาเฮ็ดใส่กันจับใส่กันนะมันแจกบอกใส่กันอยู่นี่
อืม
นี่นี่แหละนี่แหละปูเฮ็ดมานี่แหละนี่ นี่จากจากนี้มานี่ นี่ นี่แหละสูตรมัน
สามหกห้า
สามหกห้า
มันสิมาอยู่นี่แล้วเด้อ
หกเจ็ดหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่งสิบหกมีนาคมพี่น้อง
ผู้มากหกเกตนี่ก็ มันสิมาออกกันอยู่นี่แหละ
โอ้ยมัน มันก็ไปหลายทางหลายหลายโตแล้วก็หลายโตคือว่าไปใส่กันเลย
นี่นี่มันมีอยู่นี่เนี่ยหกเจ็ดก็ถืออะไรเด้อนี่เด้อนี่
ครับ
นี่นี่นี่แหละ หกเจ็ดก็ถืออะไร ผู้ย่างหกแล้วคันที่เอาไปเบิดคู่ตัวก็ใช้หกตัว
วันนี้มี
ผู้ให้ตัวเดียวที่มันก็จับใส่เบิดนี่
มีหกมีเจ็ดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง
ฮะ นี่สมมติว่าผู้ผู้ให้หกตัวเดียวเขาเอาเบิดดินี่
สองห้าครับผม
เอาเบิดดินี่ผู้ให้หกเนี่ยเขาเอาสูตรนี่ใส่เลย
ครับแนวทาง
ลูกสาวนี่งวด สอง งวดอัน สองสามหารถือแค่แปดพัน นี่เด้นี่ใส่บุตรสองสามหา ผู้บอกมัน
อืม
สองสามห้า
ครับ
นี่ปู
เออนั่นแหละนะ มันถึงแสนแปด
ครับ
นี่แหละไปจับนี่
สองสามห้าเคยถูกแสนแปดครับผม
เอาอยู่นี่แหละ นี่ นี่ ถือบางหันเจ็ดเก้าก็ถือศูนย์ห้าก็ถือ ลูกสาวอ่ะถือ
ครับ
นี่สูตรมัน นี่เด็กมามันบอกมานี่เลยสามศูนย์แปดเนี่ยไม่ยังเห็น นี่แหละเนี่ยมาเนี่ย กูก็มาตั้ง ใช่ ไม่แล้วนี่พี่มาตั้ง
ครับผมตั้งให้แล้วบัตรครับผม
ตั้ง ต่อไปอีกมันเต็มนะ
ปู ตั้งให้แล้วพี่น้องครับผมแถวสุดท้ายนี่แถวที่สามครับผม
หกเจ็ดเก้าบ่
หก เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองห้า
นี่นี่สมมติไพ่มัก ผู้ให้หกตัวเดียวจับมีใส่รถถือรถ
ครับ ครับหกตัวเดียว
เออนี่
ครับ
แล้วสั่นแล้วลูกสาวก็ได้ผู้ให้นี่
ครับ
ไม่ให้มา
เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสามห้าสองห้า
ผู้ ผู้ว่า ศูนย์ ศูนย์นี่มัน กับหารมันมีอยู่แล้วเนี่ยมันเลยจับใส่มันก็ยังถือ
ครับ
บัดนี้มีหกกับหนึ่งบ่
นี่หกนี่ปูจับใส่หกนี่มันก็จะเอาใส่นี่คือเขา
ครับ
ออกมามันถือรถ
แต่คือ เออหนึ่งกับสี่
นี่มันมาอยู่นี่มันเข้ากันนี่ มาสามตัวอยู่นี่ ซุ่มเทียนออกอะเบิ่งเอาแล้วก็ไปประกบเอาอยู่นี่ไปมักตัวใด เขาเจ้าซื้อหกแปดแปดหกเบิ่งฟ้ารถสันมันบ่มีอยู่นี่
ครับบ่มี
<laughs> จนพอมีบาง
เออ
บางซื่อๆผมตัวนี้เขาจะซื้อ
ครับผม
โอ้ยเบิ่งโหลดสนุก
ครับเดี๋ยวมึง
บ่มีถือสนุก
เดี๋ยวมึงขี่ฝารถติ
<laughs> จนว่ามีขาย <laughs> โอ้ยก็เจ้าซื้อรถว่าซื้อน้ำพ่อสลึงสนุก
โอ้ไอ้กับแก่ทักปูคือดีแถบัดนั่น แม่นเราบ่บ่กับแก่เออบ่แม่นเดี๋ยวนี้บ่เอากับแก่ก็ทักกลับมา ตัวนี้ละบุญพลาก็สิว่านตัวครับ
มีหกมีหนึ่งคือเก่านะ <laughs> ผู้จับใช่
เลขงวดนี้วันที่สิบหกมีนาปูบอกว่ามีหกมีเจ็ดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีห้า
นี่อะไรอยู่นี่
ครับผมคันบ่ม
จับใส่รถปูไฟมากเบิดแล้วก็ผู้จับให้หกตัวเดียวอยู่นี่
ครับ แล้วก็ปูจับให้ สามหกห้ากับหกเจ็ดหนึ่งคันบ่มีอยู่นี่เลี้ยวมึง
ใส่รถ ล่าง ล่างกับปูก็
ฝ่ารถปูอะ
จับให้หนึ่งตัวเดียว มันมาอยู่นี่ทั้งบนทั้งล่างเลยล่างนี่มันมาเขาอยู่นี่เรื่อย นั่นมึงยังมาหันมันก็มาเขาอยู่นี่นะ นี่ สูตรล่างก็มาเขาอยู่นี่ศูนย์กับหนึ่งมาหนึ่งตัว
ครับ
นั่นแหละมาเชิงสนะ นี่ก็คือคือดีเลยนะ นี่
ครับ
เห็นบ่นี่ผู้ หนึ่งกับสองผู้ออกไปใช้เก่าเห็นบ่อีกล่างถือเก้าสอง
ครับ
นี่ สามหกก็มีผู้แห่งอยู่มันอยู่ทั้งหัวเก่าคนผู้มาตั้งไม่เลย ตั้งปีนี้ ตลอดคือกันสองตัวมาตัวนี่เลยมาถึกงวด ห้าเจ็ดนี่ผู้ก็จับเอาหาไปใช้กับเจ็ดนั่น
ครับ
ว่าคนถือหลายตัวห้าเจ็ด
ครับห้าเจ็ดถึงไรอ่า
<laughs> โอ้ตัวมันสี่อันซะเนาะตัวเดียวจะหาเจ็ดพ่อแม่นี่ นี่แหละผู้จับหนึ่งนี่ไปใส่หนึ่งเจ็ด
อัน อันนั้นแถวสุดท้ายอันใดอีกสันปูนั่นอันที่เขียนไว้งวดนี้บ่นี่กัน
แม่นแม่นบ่บ่
นี่
บ่
แม่นบ่
หรือมันคนละสูตรแม่นงวดนี้บ่
คนคนละอัน
อ๋อคนละอันบ่
นี่สองตัวมาตัวนี่
ครับสองตัวมาตัว ครับ
นี่มา
ครับ
ศูนย์กับหนึ่งแต่มัน
เออศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง
เขียนให้มันชัดๆแต่มัน
ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งครับผม
มาหนึ่งตัวนี่
มาหนึ่งตัวศูนย์กับหนึ่งมาหนึ่งตัว
บางหันก็ดีดีปู จับหกไปใส่หกสาม <laughs> มาถือ <laughs> มาเจ็ด มาเจ็ดใช่ไหม
ครับ
อันเดียวมันมาศูนย์เจ็ด อันเดียวมาเจ็ด สองตัวมาตัวนี่คือกันนั่น นี่ มาสามตัวอยู่นี่
ครับมาสามตัว
บน
ครับสามตัวบน
สามตัว ล่างกับมาติดศูนย์กับหนึ่งอีกอยู่นี่
ครับ
ปูเน้นให้ลักทิพล่างหนึ่งตัวเดียว
ครับ
งวดนี้ล่าง
หลักสิบล่างหนึ่งตัวเดียว
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนี่ตัวเด่นมัน หนึ่งหาหนึ่งเจ็ดปูให้เอาเน้นหนึ่งเจ็ดไปหลายแห่ง
ติปู่มักหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด อ่าปูมักแห้งหนึ่งเจ็ด
จ้ะ
หนึ่งหาหนึ่งเจ็ดนี่สองคู่เนี่ยปู นี่ตอนนั้นบ่ได้มามาย่ำได้ที่ใดตัวเก่าเนี่ยปูเฮ็ดแล้วเบิดอ่ะ
บ่เปลี่ยนแปลงเนาะปูเนาะ
บ่บ่ได้เปลี่ยนแปลงนะ
ครับไม่เปลี่ยนแปลงครับพี่น้อง
มันเปลี่ยนแปลง
ตัวเก่าเลย
ครับ
ตลอด อยู่ในนี่มั้ย
ตลอดเลย พูดเบิ่งยังหั่น สูตรว่าหน่อยๆสูตรเลย
ครับ
บางหันกันเน้นว่าสี่ห้าสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์สามมันก็ออกศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าอยู่ในนี่
โอ้ย ปู ปูมั่นใจหาเลยห้าง ปูมั่นใจหานี่ห้างอีหลีเลยลงท้าย
ครับ
ศูนย์เก้าห้าหลุดไป <laughs> ลงท้ายบนสำหรับศูนย์เก้าห้าเอาหาเนี่ยสำหรับ
ครับ
โอ้ยจน จนว่องไวเนาะซุ่มมันนั่นมากวนเนาะ
มันเป็นเลขกันอยู่ว่าเลขห้าศูนย์ห้านะ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกันมากันเนาะ
เอ้ามันคือจังนั้นเนี่ยอีรัฐคือว่าได้เจ็ดหมื่นหนึ่งซื้อถึกแสนหนึ่ง
นั่นแหละล่ะ ไพ่กว่า
อีรัฐได้แสนได้แสนหนึ่งแต่ว่าบัตร
นั่นแหละบอกมันไปบินบาต
แต่ว่า
ครับ <laughs> ครับผม
เขาจ่ายให้ได้เจ็ดหมื่นหนึ่ง
นั่นยังว่าตัว
อืมครับผม
ถือรู้รู้ <laughs> อย่างไร
แต่ว่าอีเมียมันได้มาใส่ศูนย์ห้าห้าสอง
เออ
โอ้ก็บอกมันเนาะ
บอกมันบอก มันเป็นตัววันตัวตัว
<laughs>
ครับโอสาธุครับผม
อัน ใหญ่ๆกว่านี้มัน
ดีใจน้ำเล่าที่เรา
นั่นแหละ
ย้ายนี่มันบอก
ได้โชค
ใครอยากซับเอาก็ซับเอานี่นี่
ครับ
ศูนย์เก้าห้านี่มันอยู่นี่ใช่หรอ
ครับอืม
นั่นเห็นบ่หันมันก็ซุ่มสับเอาหกประตูเขาถือประเดี๋ยวแหละท่าน
ครับ
<laughs> นั่นแหละมีเท่านั้นแหละเรียก
ครับผม
วันนี้ วันนี้อยู่ในงานบ่ในนี่บ่
มีเท่านี้บ่เปลี่ยนแปลงครับพี่น้อง
ในนี่แล้ว
พี่น้องครับ บุญผลาพาพี่น้องมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้ว ที่มากราบนมัสการปู่ สามแปด ครับ บุญผลาฝาก กดติดตาม Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อครับผม แล้วก็จะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ตัวเลขงามๆครับผมตัวเลขสวยๆครับ ขอบคุณทุกท่านจากใจครับผม คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับทุกท่าน